สวัสดีค่ะ วันนี้ทำผัดผักอีกแล้วค่ะ แล้วผักก็เหมือนเดิม ก็คือมีแครอท แล้วก็ข้าวโพดอ่อน แล้วก็บรอกโคลีค่ะ นี่ค่ะ ใส่บรอกโคลีเลย ช่วงนี้ไม่สบายกันเยอะนะคะ ตอนนี้ไข้หวัดกำลังระบาดอยู่ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเป็นกันหมดเลยนะคะ ที่บ้านนี่เป็นกันเยอะเลยอะ ยังไงทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ก็เลยผัดผักค่ะ <coughs> เพราะทำเมนูเผ็ดๆมากก็เดี๋ยวคนไข้เจ็บคอจะกินกันไม่ค่อยได้ แต่อันนี้ก็ใส่พริกทุบนะทุกคน ให้มันมีเผ็ดนิดๆหน่อยๆ เนี่ยจ้ะ เปิดแก๊สนิดหน่อย <coughs> ผัดผักใส่กุ้งนะคะ โอ้ย บรอกโคลีกระเด็นเลย แรงจัด กับข้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ วันๆ นึกไม่ออก เวลาไปซื้อกับข้าวที เบื่อเหลือเกิน ใช่ไหมทุกคน ไอ้คนกินน่ะไม่เท่าไหร่ แต่คนทำนี่สิคะ ไม่รู้จะทำอะไร มันก็มียำ มีลาบ มีผัดผัก มีแกงกะทิ มีแกงส้ม มันก็มีแค่นี้ค่ะ ข้าวต้ม มันก็วนไปวนมากันอยู่อย่างเงี้ย เวลาไปซื้อไม่รู้จะทำอะไรกันดีกับข้าว โอ้โห เบื่อมากๆ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวรอให้บรอกโคลีสุกอีกหน่อย เพราะว่าแครอทกับข้าวโพดอ่อนใส่ลงไปก่อนสุกแล้วค่ะ บรอกโคลีสุกง่าย นี่จ้ะ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้ไข้หวัดเป็นกันเยอะ เด็กๆ หลานยูจินก็เป็น พี่ตอก็เป็นค่ะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย